สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาในแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 8 2 7 1 4 3 นะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 4 นะคะ วันนี้ 4 กับ 7 นะพี่น้องค่ะ เราก็มาเจาะ 4 กันนะคะ ก็จะมี 4 5 นะคะ 7 4 แล้วก็จะเป็น 7 5 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น 63 ชอบนะคะ ชอบมาก 63 93 นะคะ คู่นี้ แล้วก็จะเป็น 82 25 แล้วก็ 20 นะคะ เบิ้ลนะคะเอาเบิ้ลไปด้วยนะคะพี่น้องค่ะ เบิ้ลก็จะมี 44 33 77 88 นะคะ แล้วก็จะเป็น 66 เนาะ ใครอยากได้แนวทางธูปนะคะแอดมินตอนนี้ให้ฟรีนะคะ ให้ฟรีตอนแรกว่า 1 อาทิตย์นะคะ จะให้เดือนหนึ่งเลยเนาะ SO นะคะ DA SA นะคะ 8805 นะคะ ฟรีนะคะพี่น้องค่ะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็นชุดเด่นหมดเลยนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า